สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ กลับมาทักทายกับวันอากาศดีๆแบบนี้ ก่อนถึงวันชาตินอร์เวย์1วันค่ะ ซึ่งก็ตรงกับวันหวยออกคือวันที่ 16 นะคะแม่นุชพามาเที่ยวในเมือง Bergen ค่ะ ข้างหลังแม่นุชนี่คือ Bryggen นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่ไปเกาะอัสเกยแล้วก็ไปที่ต่างๆนะคะ วันนี้อากาศดีมากแม่นุชเลยพาเพื่อนๆเข้ามา เก็บบรรยากาศในเมือง Bergen ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ไปดูกันค่ะ ตามแม่นุชมาค่ะเพื่อนๆ จะพาตะลุยเมือง Bergen Norway อีกวันหนึ่งค่ะ กับวันที่อากาศดีๆแบบนี้ อากาศอยู่ที่ประมาณ 16 ถึง 17 องศานะคะ แดดดีๆแบบนี้แม่นุชก็เลยพาเพื่อนๆเข้ามาเดินเล่นในเมือง Bergen ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาดนตรีนะคะ หนึ่งในไอคอนของเมือง Bergen ค่ะ ตอนนี้ดอกไม้ดอกทิวลิปนะคะกำลังบานสวยงามเลยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่แม่นุชพาเพื่อนๆไปดูดอกซากุระค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 16 นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 17 พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันชาติของประเทศนอร์เวย์ค่ะ ก็ในเมือง Bergen ในเมืองนะคะ เขาก็จะมีการจัดสถานที่ไว้สำหรับพรุ่งนี้ค่ะ ร้านรวงต่างๆนะคะ ก็จะมีการจัดแคมเปญแบบนี้ตกแต่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นธงชาตินอร์เวย์ ตรงนี้เป็นศาลากลางค่ะ เหมือนศาลากลางจังหวัดนะคะ วันนี้แม่นุชตั้งใจจะพาเพื่อนๆมาเดินตะลอนดูเรือนะคะ เรือทั้งเก่าทั้งใหม่ เข้ามาร่วมเฉลิมฉลองสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 17 พฤษภาคม หรือที่นี่เขาเรียกกันว่า Syttende Mai นั่นเองค่ะ ตรงกับวันชาตินอร์เวย์นะคะ เรือที่เข้ามาวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือเก่านะคะ ที่จะเข้ามาโชว์ในวันพรุ่งนี้มาร่วมเฉลิมฉลอง และเรือบางส่วนก็จะเป็นเรือของนักท่องเที่ยว แล้วก็เรือที่ทำงานบริษัทน้ำมันค่ะ ตรงนี้ก็จะมีชิงช้าสวรรค์นะคะ ที่จะมาตั้งอยู่ นี่มนุษย์พาเดินดูเรือค่ะ กับวันอากาศดีๆแบบนี้ ท้องฟ้าสีฟ้าแบบนี้ค่ะนะคะ ตามแม่นุชมาค่ะ วิวสวยมากจริงๆนะคะสำหรับเมือง Bergen Norway ซึ่งถือว่าเป็นเมืองท่านะคะ นี่ชิงช้าสวรรค์พร้อมแล้วนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ วันนี้อากาศดีจริงๆค่ะแม่นุชตั้งใจจะพาเพื่อนๆมาเดินดูเรือนะคะ ที่จะเข้ามารอเฉลิมฉลองสำหรับวันพรุ่งนี้ คือวันชาติของประเทศนอร์เวย์นั่นเองค่ะแม่นุชพูดถึงบ่อยหน่อยนะคะสำหรับวันที่ 17 พฤษภาคม หรือที่นี่เขาเรียกกันว่า Syttende Mai ค่ะ ก็จะมีเรือจากอำเภอต่างๆ คอมมูนต่างๆนะคะ แบบนี้มาโชว์ค่ะสำหรับเรือสีน้ำเงินแม่นุชว่าน่าจะเป็นเรือสำหรับที่เขาทำงานอะไรสักอย่างแม่นุชก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่เรือลำนี้นะคะเป็นเรือเก่าจากสโตดค่ะ ซึ่งเป็น commune อีกที่หนึ่งนะคะนี่ยังถือว่ายังสภาพดีสวยงามมากนะคะ เขาก็จะมีนี่มีป้ายบรรยายไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจนะคะนี่เรือลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ขึ้นชื่อว่าเบอร์เกนก็เป็นหนึ่งในเมืองท่าของนอร์เวย์นะคะ จะเป็นเรือสำราญนักท่องเที่ยวเอ่ยอะไรเอ่ยตัดมาที่มุมนี้ก็จะเป็นเรือสปีดโบ๊ทใหม่หน่อยนะคะ เป็นเรือยอชอะไรของนักท่องเที่ยวค่ะ Bergen จากมุมนี้นะคะจะสามารถมองไปเห็นถึง Bryggen ค่ะ Bryggen ก็เป็นอาคารไม้เก่าแก่นะคะ ซึ่งดูแลโดยองค์การขึ้นทะเบียนนะคะ ต้องบอกว่าขึ้นทะเบียนโดยองค์การ UNESCO นะคะ นี่จากวิวนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้มนุษย์พาเพื่อนๆมาตะลุย Bergen Norway อีกวันหนึ่งจากมุมที่ไม่เคยพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวนะคะสำหรับบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นท่าเรือในการข้ามไปที่เกาะต่างๆค่ะ มนุษย์ฝากไว้ค่ะ คุณแม่ขาชาแนลนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ บาย